ทุกคน ได้เจ้านี่มา ทุกคนว่าทำเมนูอะไรดี หมูค่ะ คิดได้แล้วค่ะ เมนูที่จะทำหมู หั่นหมูเป็นชิ้นๆนะคะ เล็กใหญ่ตามชอบ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป พริกไทยลงไป เกลือหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำมันงาลงไปค่ะ หมักประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยหมูไม่เยอะ ก็เลยหมักแค่ 15 นาที นี่เอาให้ดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่หลังจากหมักหมูแล้วนะคะ ระหว่างหมักหมูก็มาเตรียมเครื่องค่ะ มีไหมคะ อารมณ์แบบว่า เอ้ย เข้ามาอยากจะทำกับข้าวกิน คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ คือใช้ของที่มีในตู้เย็น ก็ออกมาทำหมักหมู แล้วนี่ก็จะเป็นกระเทียม หัวหอมใหญ่ ต้นหอม เห็ด แล้วก็แตง แล้วก็แครอท ถ้าใครชอบเผ็ดก็หั่นพริก พริกที่ลูกใหญ่ๆอะค่ะ พริกหยวกเปล่าไม่แน่ใจลงไป เนี่ยมีแค่นี้เอง หรือใครมีวัตถุดิบที่คิดว่าจะใส่ได้หรือว่าแบบเป็นไปได้ที่จะใส่ก็ใส่ลงไป เตรียมแล้วนะคะ รอผัดค่ะ โอเคค่ะทุกคน เริ่มผัดแล้วค่ะ ใส่กระเทียมลงไป อาจจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะเป็นคนชอบกระเทียมมาก แต่ว่าให้หอม ไม่ต้องสุกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นกระเทียม โอเคค่ะ ใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไป คือหอมคืออะไร บอกไว้ก่อนนะคะว่าตอนขั้นตอนแรกที่ทำไปตอกไข่ใส่ค่ะ ดูเผลอไปนิดเดียวไหม้เลย ตอกไข่ใส่ค่ะ ก็เลยจะมีแบบไข่หน่อยนึง โอเคค่ะ ใส่ไปเลย หอมใหญ่ แล้วก็เห็ด แล้วก็พริกใส่ไปเลยค่ะ ทุกอย่าง ยกเว้นหอมค่ะ พวกต้นหอมนี่มันสุกเร็ว แล้วก็นี่ค่ะ ผักทุกอย่างสุกเร็วนะคะ แล้วแต่คนชอบ สุกมากสุกน้อย ไม่ได้ว่านะคะ บางทีเราไปกินที่ร้านอาหาร บางผักก็ยังไม่สุกเลย ไม่ได้ว่านะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ไม่มีอะไรตายตัวค่ะทุกคน ยิ่งอยู่ต่างแดนนะ อะไรที่มีใส่ ถ้าคิดว่ามันใช้ด้วยกันได้ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรตายตัว น้ำมันหอยค่ะทุกคน นี่คือเมนูเขาเรียกว่าหมูผัดน้ำมันหอย แต่ว่าทุกอย่างสุกก็ปรุงลงไปค่ะ เพราะว่าตอนที่เราหมักมีน้ำตาล มีน้ำมันหอยซีอิ๊วดำลงไปแล้ว ผัดให้เข้ากันค่ะทุกคน สุดท้ายค่ะ เพราะว่าพวกต้นหอมนี่มันสุกง่ายค่ะ ใส่สุดท้าย คนให้เข้ากันค่ะ ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ ไฟไม่ค่อยแรง ปิดไฟ แล้วก็ชิม ทุกคนบอกเลยว่า โอ๊ย อร่อย นี่คือหมูผัดน้ำมันหอยกับผักรวม โอ้ย ทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมาก ดูน้ำซุปค่ะ อร่อย ย้ำอีกทีนะคะ ความเผ็ด ความนัว แล้วแต่คนชอบ โอเคค่ะ จัดจาน โอเคค่ะทุกคน ถ้าคนชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยเยอะๆนะคะ แต่นี่ผักรวม ผักที่มีในตู้เย็นค่ะทุกคน โอ้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้หมู ผัดหมูใส่น้ำมันหอยค่ะทุกคน พริกไทยด้วย แล้วก็นี่ขาดไม่ได้คือข้าวโพดหวาน แล้วก็ข้าวสวยค่ะทุกคน มาค่ะ ขออภัยนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่ามันไม่ตามเมนูที่ทุกท่านคิด แต่นี่คือทำกินเองนะคะทุกคน ย้ำอีกทีนี่คือทำกินเอง แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่เหลือมีอยู่ ทำกินเอง โอเคนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ